โอ้ยเนาะ เจ้ายังเราออกจากใจจริงเนาะ ใจข่อยนี่บ่อยาก ได้ จัก เจ้าจะมาเฮ็ดเป็นรุ่นเป็นรุ่น กองโจโก้อยู่ขนาดเจ้าของบ่ได้ซื้อเด้ส่วนเจ้าได้ซื้อเจ้ามันสิให้ข่อยบายนี่
แฟนคลับเพิ่นฮักข่อยเพิ่นก็จังซื้อมาบ่แม่นว่าเพิ่นเอามาให้ข่อยแล้วเพิ่นก็อยากให้ข่อยกินบ่แม่นว่าเพิ่นสิเอามาให้แล้วให้ผู้อื่นผู้นั้นผู้นี้
แล้วเจ้าไปเอาให้ข่อยแล้วแล้วเจ้าบ่ย้านแฟนคลับเจ้าเครียดติ
เอามันกันนั่นนั่นล่ะซ้ำพอเดี๋ยวดำพอดีล่ะนั่น บ่น้อยบ่หลายจนเกินไป เอาอยากได้หลายกว่านั้นติเสียงจังวางซั่น
เอา ข่อยบ่ได้ว่าอีหยังข่อยในใจข่อยก็บ่ได้
เออ ก็คือบ่แล้วไปโลดก็คือบ่ลงไปบัดนี้
เอา
อยากได้อีกติ
บ่คนมาเล่นจังได๋สิว่านั่นลงไปแท้ ข่อยแปลออกอยู่แล้วเจ้าเว้ามันข่อยแปลออกอยู่เดะ ไม่ก็บ่มี โอ้ยเนาะเนาะ
ซิมเบิ่งติล่ะ
เฮ้ยไผสิกล้ากิน
เอาก็ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งอ่ะมันแซ่บ
มันสิบ่หมดติ
มีแขวยำอยู่ติ
อืม
มีแขวยำบ่
แซ่บอยู่ แซ่บ
แซ่บก็กินซ้ำนั่นล่ะ ผู้เฒ่ายังไม่กินหลายๆมันบ่ดี
กินบ่หมดดอกลำก็ได้ กินฮอดมื้ออื่นพุ่นนี้เนาะ มื้ออื่นก็สิกินซุมนี้แม่นบ่เนี่ย
อืม
ก็สิเอาแฟนเพิ่นเอามาให้อีกเฮ็ดจั่งใดเนี่ย
เฮ็ดปลาแดกไว้ตัว ปลาแดกบักทุเรียน
โอ้ย
ใส่ไหไว้
เขาบ่ว่าปลาแดกทุเรียนดอกทุเรียนกระป๋องก็ว่าจั่งซี้แหน่ คือบักเงาะนี่
ไอ้แค่นี้ล่ะไอ้สิบ่ทันแล้ว
โอ้ยบ่ได้ว่าอิหยังนี่บ่ได้ว่ามันจะก็เลยสิซิมอีกซื่อๆบ่รู้จักรสชาติที่นั่น แซ่บอยู่
กินโลดอยากกิน หยิบกินโลด อิ่มแล้ว เจ้าขึ้นมายามใดข่อยจามยามนั้นหยังว่าจะว่าเป็นจังไดอยู่ผู้เดียวมันบ่จามนี่ แพ้เกสรดอกท่านตะวันบ่
จั่งเว้าดีแต่เจ้าของเนาะ คิดว่าเราจั่งเป็นอิหยังจั่งสิว่าเราใจ <laughs> เห็นว่าเราก็ได้อาบน้ำอยู่ดอก หมดแล้วเนี่ย
โอ้ย บ่ไหวแล้ว อยากนอน แต่งหน้าก็สิบ่แล้วเดะ มื้อใดก็ได้บางมื้อก็รองพื้นไว้ก็นอนซะก่อนจั่งลุกขึ้นมาเขียนคิ้ว